ที่วิทยาเขตอำนาจเจริญของเราเนี่ยเรามีทั้งหมดด้วยกัน 3 สาขาค่ะ มีสาธารณสุขศาสตร์นะคะ มีศิลปศาสตร์สาขานวัตกรรมและสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ สาขาด้านการเกษตรค่ะ เรามีปัญหาในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะเรียนในศาสตร์ของตัวเองที่ลงลึกเฉพาะลงไป ในขณะที่โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะทำให้ความรู้ในแนวกว้าง มันค่อนข้างที่จะหายไปแล้วก็ไม่ได้มีการแชร์กัน อย่างคนที่จบไปแล้ว เขาบอกว่าตอนที่เรียนก็เรียนเยอะนะ แต่ตอนที่ทำงานไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนมาเชื่อมกันได้บ้าง มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้ที่เขาเรียนมาทั้งหมด 4 ปีกับการที่ให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ แล้วยิ่งที่เรามาเจอกับการระบาดของโควิด -19 การเรียนการสอนออนไลน์เป็นช่องทางหนึ่งที่เราเลือกใช่ไหมคะ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้จริงๆค่ะ คุณภาพของการเรียนการสอนมันลดลง เราก็อยากจะพัฒนาค่ะ เราอยากจะหานวัตกรรมอะไรก็ตามที่มาตอบโจทย์ของปัญหานี้ ตอนนั้นเรามีโอกาสได้ร่วมทำโครงการออกแบบชีวิตสัญจร แล้วก็ไปเจอรายวิชาออกแบบชีวิต ซึ่งเป็นวิชาที่นักศึกษาให้ความสนใจเยอะ แล้วมันเป็นวิชาที่สามารถที่จะเชื่อมวิชาการวิชาชีพ แล้วก็วิชาชีวิต คิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนานวัตกรรมที่เรากำลังตามหาอยู่ พอเราเห็นว่า Design Thinking ของรายวิชาออกแบบชีวิตเนี่ยมันเหมาะกับการที่เราจะเอามาพัฒนานวัตกรรมของเรา เราก็ได้นำเรียนกับท่านผู้บริหารค่ะ แล้วก็ยกทีมจากอำนาจเจริญเลยค่ะ ไปประชุมที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวนะคะ แล้วก็เกิดความร่วมมือกันขึ้นค่ะ โดยที่ก็มีท่านอาจารย์ธามเชื้อสถาปนาสิริเป็นที่ปรึกษาหลักของการพัฒนาโปรเจกต์นี้นะคะ ขั้นตอนของการทำงานของเรานะคะ เริ่มจากการที่เราก็มาสำรวจปัญหาอีกรอบนึงนะคะ เริ่มจากการ empathize ปัญหาหลักๆของเราเลย ซึ่งเราก็พบปัญหาทั้งหมด 4 ด้านค่ะ 1 นะคะ เรื่องของสถานการณ์ค่ะ 2 ก็คือเรื่องของผู้เรียนนะคะ แล้วก็ 3 เรื่องของผู้สอน 4 เรื่องของเนื้อหานะคะ ปัญหาโดยรวมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผู้สอนก็สอนเยอะ กลัวว่าเนื้อหาจะสอนไม่ครบ พอเราสอนเยอะผู้เรียนก็ต้องเรียนเยอะตามกันไปด้วยนะคะ แล้วก็ภาระงานที่เรามอบให้มันก็เยอะแต่ละวิชาก็ให้งานให้งาน กลายเป็นว่าเด็กเขาก็มีความที่รู้สึกว่ามันเป็นภาระของเขาด้วยเหมือนกันในการเรียนการสอนมันไม่สนุก บางเนื้อหามันก็ยังไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริง หรือว่าเนื้อหาของเรามันก็ไม่ทันสมัย เราก็นำปัญหาดังกล่าวไปปรึกษากับที่ปรึกษาค่ะ brainstorm กันอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็มาดูว่าแล้วความต้องการของเราคืออะไร คือความต้องการเนี่ยมันจะสะท้อนถึงความต้องการของผู้เรียนแล้วก็ความต้องการของผู้สอนด้วย ซึ่งเป้าหมายของเราเหมือนกันเลยค่ะ เราต้องการลดภาระทางด้านการเรียนการสอน แล้วก็ต้องการที่จะมีเนื้อหาที่ทันสมัย และที่สำคัญก็คือเราต้องการให้เด็กนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้
เห็นโอกาสมากกว่าข้อจำกัดค่ะ ไอเดียที่บอกว่าเราสามารถที่จะลดเวลาสอน ลดเวลาเรียนของนักศึกษาให้มาเรียนร่วมกัน แล้วก็ให้นักศึกษามีเวลาทำโปรเจกต์มากขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโอกาสที่เรามองว่าดีต่อนักศึกษา เพราะว่าเชื่อมโยงกับปัญหาที่เราได้รับทราบมาว่าเด็กงานเขาเยอะทำไม่ทันเนี่ยค่ะ
หลังจากที่เรามีข้อสรุปแล้วนะคะ เราก็เริ่มมาทำ prototype ค่ะ โดยการประชุมของอาจารย์ทั้ง 3 สาขา เรามีทั้งหมด 5 วิชาค่ะ ที่จะมาร่วมดูหาจุดเชื่อมของรายวิชา เพื่อที่จะมาเรียกตรงนั้นมันว่าการบูรณาการ เราเอาแผนการเรียนการสอนหรือว่า course syllabus รวมถึงการประเมินผลเนี่ยเอามากางเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเอารายวิชาต่างๆ มาต่อจิ๊กซอว์กันเราจะเห็นว่าเนื้อหาตรงไหนบ้างที่เราจะแชร์กันในคลาสได้นะคะ เอามาวางแผนใน 15 สัปดาห์ค่ะ ทั้ง 15 สัปดาห์เนี่ยนะคะ เราออกแบบภายใต้กระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือว่า Design Thinking นะคะ ในการวางเนื้อหาของเราอะค่ะ มันเปลี่ยนไปก็คือเราจะวางแบบ 20-80 ก็คือ Minimum Input Maximum Output นะคะ มันทำให้เราได้สอนในสิ่งที่ผู้เรียนอยากรู้ แล้วก็รู้ในสิ่งผู้เรียนอยากให้สอน
เราได้เห็นมุมมองคนอื่นด้วยว่าเขามีแนวทางในการวางแผนการเรียนการสอนอย่างไร และเขามีเครื่องมือในการประเมินวิชาเขาอย่างไรบ้าง ตอนเราบูรณาการเนี่ยเราได้เห็นปุ๊บเราเอามาใช้ประยุกต์ใช้กับวิชาเราด้วย แล้วก็ในส่วนจุดเด่นของเราหรือเครื่องมือที่ใช้กับเนื้อหาวิชาของเรา เขาก็เอานำไปใช้ได้ด้วย รวมถึงนักศึกษาเองก็ได้เห็นความแตกต่างของสาขาอื่น
ในแง่ของผู้เรียนนะคะ มันจะมีชั่วโมงที่เขาเรียนเฉพาะรายวิชา เฉพาะสาขาของเขา แล้วก็จะมีชั่วโมงที่เขาต้องมาเรียนบูรณาการร่วมกับสาขาอื่น แล้วก็จะมีชั่วโมงที่จะมาทำโปรเจกต์ร่วมกัน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาโจทย์ปัญหาที่อาจารย์ได้โยนเข้าให้นะคะ มันจะมีโจทย์ปัญหาทั้งในชั้นเรียน แล้วก็โจทย์ปัญหาในชุมชน มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงนะคะ อย่างเช่น เราโยนโจทย์ไปเลยค่ะว่าเราจะออกแบบการดูแลสุขภาพยังไงบ้างในสถานการณ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของโรคระบาดค่ะ 1 กลุ่ม 1 ครอบครัว ให้เขาไปสำรวจเลยว่าเขาเห็นประเด็นปัญหาด้านไหน แล้วประเด็นตรงไหนที่เขาจะดึงออกมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้น โดยการเชื่อมโยงความรู้จาก 5 วิชาที่เขาเรียนมา หรือศาสตร์อื่นๆก็ตามที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหา หลังจากที่เขาได้ไอเดียในการสร้างนวัตกรรมแล้วนะคะ เขาก็จะไปสร้างตัว prototype ค่ะ แล้วก็ลงไปกับผู้รับบริการอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปทดสอบ prototype ของเขาว่ามันใช้ได้จริงไหม
เราเห็นพัฒนาการในส่วนของการที่เขาทำงานร่วมกันแม้จะต่างสาขาวิชาต่างพื้นฐานกันนะคะ เขาก็สามารถที่จะแชร์ไอเดีย พัฒนานวัตกรรมขึ้นมา เพื่อที่จะเกิดประโยชน์กับชุมชนจริงๆ โดยใช้ความรู้ความสามารถ น่าจะเป็นประโยชน์กับการที่ในอนาคตเขาได้ทำงานร่วมกับคนที่หลากหลายจริงๆ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดเป็นนวัตกรรมที่เราเรียกว่า 4I ค่ะ ซึ่งก็จะประกอบด้วย Integration นั่นคือการบูรณาการรายวิชาทั้ง 5 วิชานะคะ แล้วก็ Inclusion ค่ะ คือการเรียนร่วมสอนร่วมนะคะ Instantly ค่ะ ก็คือในสิ่งที่เราพานักศึกษาเรียนเสร็จแล้วก็ลองทำเลยให้เสร็จสิ้นภายใน 1 เทอมหรือว่า 15 สัปดาห์ของเรานะคะ แล้วก็ตัวที่ 4 เลยเนี่ยเรียกว่า Innovation ค่ะ คือนักศึกษาได้ฝึกทดลองทำแล้วก็ได้เป็นนวัตกรรมที่แก้ไขโจทย์ปัญหา มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นักศึกษาเนี่ยมีการเรียนรู้ที่ดีมากขึ้นนะคะ และเสียงสะท้อนจากผู้เรียนเขาชอบค่ะ เขามีความสุข การที่เราจะพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อที่จะให้มีองค์ความรู้ใหม่ๆ เราก็จะต้องกล้าที่จะคิด แล้วก็กล้าที่จะลงมือทำค่ะ